สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นของต่างๆนะคะที่ขายกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่อย่างแรกกันเลยค่ะ ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยนะคะ แอท คิว ยู จี แปดเก้าห้าหก เค นะคะ ไอ จี นะคะ ดูรูปสินค้านะคะ bill underscore squishy ค่ะ Facebook นะคะสุภาพรวงศ์มณีปกรณ์นะคะ แล้วก็ค่าส่งลงทะเบียน สิบห้า อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะคะ รับโอนกสิกรแล้วก็ wallet นะคะ ไม่รับบุญไม่รับปน อี เอ็ม เอส แล้วก็ไม่รับเติมนะคะ มาเริ่มที่อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นแฟ้มนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม วงนะคะ จะมีเป็นวง Blackpink บี ที เอส แล้วก็ ก็อต เซเว่น นะคะ มีอยู่ สาม วงนะคะ ราคานะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ เป็นแฟ้มนะคะ ไว้เก็บกระดาษหรือเก็บอะไรก็ได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าสะพายอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง วงนะคะ จะมีเป็นวง ก็อต เซเว่น แล้วก็ บี ที เอส นะคะ ข้างในก็จะเย็บไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีซิปด้วยนะคะ สายนะคะจะเป็นสายแบบเป็นหนังนะคะ ลายก็จะมี สอง แบบตามนี้นะคะ บี ที เอส กับ ก็อต เซเว่น นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเข็มกลัดนะคะ อย่างนี้นะคะก็จะเป็นเข็มกลัดของวง บี ที เอส นะคะ จะเป็นแบบกลุ่มนะคะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ จะเป็นเข็มกลัดที่แบบติดกับกระเป๋าก็ได้ด้วยนะคะ เพราะมันมีขนาดที่ใหญ่นะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด แปด แผ่นนะคะ จะมี สอง วงนะคะ เป็นวง บี ที เอส กับวง ก็อต เซเว่น นะคะ นี่นะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ จะมีทั้งหมด แปด แผ่นนะคะ แปด แผ่นแบบไม่ซ้ำกันนะคะ ต่อมาเป็นแหวนนะคะ จะมีอยู่ สอง วงนะคะ เป็นวง ก็อต เซเว่น แล้วก็ บี ที เอส นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวกับสีดำนะคะ เป็นเซตนะคะ เซตละ ยี่สิบ บาทนะคะ จะมี สอง วงนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ลายนะคะ จะมีอยู่ สอง วงนะคะ จะเป็นวง ก็อต เซเว่น กับ บี ที เอส นะคะ ก็อต เซเว่น จะมีอยู่ สอง แบบนะคะ เป็นแบบลายเซ็นกับแบบมีตาเป็น ก็อต เซเว่น ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ บี ที เอส จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นวิงนะคะ ราคานะคะ หกสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นที่คาดหนังสือนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด หก คนนะคะ ขอโทษทีนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เซตละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด คนค่ะ เป็นของวง บี ที เอส นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโลโม่กับไพ่นะคะ ราคาละ แปดสิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะไพ่เอ้ยโลโม่นะคะ ก็จะมีอยู่สอง สองวงนะคะ จะเป็นเป็นวง ก็อต เซเว่น กับ บี ที เอส นะคะ แบบตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ไพ่นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง วงเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ราคา แปดสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะ ราคา เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ จะมีอยู่ สอง วงนะคะ ก็อต เซเว่น กับ บี ที เอส ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสติกเกอร์การ์ดนะคะ ราคา หกสิบ บาทนะคะ จะมีทั้งหมด สิบ แผ่นนะคะ ต่อมาเป็น wristband นะคะ ก็จะมีเป็นสีรุ้งของ ก็อต เซเว่น นะคะ แล้วก็จะเป็น ก็อต เซเว่น นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดเป็นสีขาวกับสีดำนะคะ แล้วก็ บี ที เอส ก็มีสีขาวกับสีดำนะคะ ราคานะคะอันละ สิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวงองุ่นนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง วงนะคะ จะเป็นวง ก็อต เซเว่น กับ บี ที เอส นะคะ ราคาพวงพวงละ สามสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นสร้อยแหวนนะคะ อันนี้อันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีอยู่สองวงนะคะ บี ที เอส กับ ก็อต เซเว่น นะคะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจอย่างนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ มีอยู่สองวงนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นหูฟังนะคะ จะมีอยู่สองวงเหมือนกันค่ะ บี ที เอส แล้วก็ ก็อต เซเว่น นะคะ อันนี้อันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ การ์ดนะคะจะมีอยู่สี่แบบ แล้วก็มีอยู่สามวงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Blackpink นะคะ บี ที เอส นะคะก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ นี่นะ แล้วก็ ก็อต เซเว่น นะคะ อันนี้อันละยี่สิบบาทนะคะ เป็นการ์ดวันเกิดนะคะของวงต่างๆเนาะ ต่อมานะคะก็เป็นสติกเกอร์นะคะ จะมีอยู่สองวงเหมือนกันนะคะ อันนี้อันละสามสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตารางสอนนะคะ ก็จะมีของวง ก็อต เซเว่น มีอยู่สามแบบนะคะ จะเป็นของแบมแบมแบบเดี่ยว แล้วก็จะเป็นแบบกลุ่มมีสองแบบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นของวง บี ที เอส นะคะ อันนี้อันละยี่สิบบาทนะคะ เป็นตารางสอนนะคะ ต่อมานะคะก็เป็น fidget spinner นะคะ มีอยู่สามราคานะคะ และมีอยู่สี่แบบนะคะ สองอันนี้นะคะ ราคาอันละหกสิบบาทนะคะ อันนี้อันละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็อันนี้อันละสองร้อยบาทนะคะ มีอยู่สี่แบบนะคะ หมุนได้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ราคาหกสิบบาทมีสีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ราคาสองร้อยบาทนะคะ ก็จะได้กล่องแบบนี้ไปนะคะ นี่นะคะ จะได้กล่องไปอย่างนี้นะคะ fidget spinner นะคะ ทุกราคานะคะ มีสีตามนี้เลยนะคะ ใครสนใจแคปรูปแล้วก็สอบถามกันได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ จะมีอยู่สองวงนะคะ เป็นวง ก็อต เซเว่น แล้วก็ บี ที เอส นะคะ อันนี้อันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะเป็นแบบมีลายเซ็นนะคะ แล้วก็แบบไม่มีลายเซ็นก็จะมีของวง บี ที เอส แบบเดียวนะคะ แบบไม่มีลายเซ็นนะคะ แล้วก็พัดนะคะ อันนี้อันละหกสิบบาทนะคะ จะมีอยู่สองวงนะคะ บี ที เอส กับ ก็อต เซเว่น เหมือนเดิมนะคะอันละหกสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบลูทูธนะคะของ Iron Man นะคะ จะเป็นลาย Iron Man นะคะ จะมีอยู่สามสีนะคะ เป็นสีขาวฟ้าแล้วก็เป็นแดงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จให้ด้วยนะคะ เอาไว้ชาร์จเนาะสำหรับถ้ามันแบตหมดนะคะ วิธีเปิดนะคะ ก็เปิดด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วมันจะขึ้นไฟสีแดงมานะคะ พอมันติดแล้วก็กดคำว่าบลูทูธนะคะ แล้วก็รอนะคะ นี่นะคะ อันนี้มันจะเขียนว่า ซี แปดสิบเก้า นะคะ ให้จับคู่ไปเลยนะคะ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดเพลงตามที่ตัวเองต้องการเปิดนะคะ นี่นะคะ ถ้าเวลาปรับเสียงปรับในโทรศัพท์นะคะ เพราะมันปรับในนี้ไม่ได้นะคะ พอเวลา stop ก็ stop ในโทรศัพท์นะคะ เวลาปิดนะคะ ให้ปิดกันตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถ้าแบตหมดก็ชาร์จแบตได้นะคะ อันนี้อันละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นแหวนนาฬิกานะคะ อันนี้อันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีลายตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ฐานนะคะ ฐานมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะ เวลาซื้อก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีเป็นพลาสติกข้างๆนะคะ ให้ดึงออกมาแล้วก็ปรับเวลาตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีสีตามนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นพัดลมมินเนี่ยนนะคะ อันนี้อันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพัดลมมินเนี่ยนนะคะ ก็จะมีเป็นสายชาร์จให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ถ่านนะคะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นพัดลมมินเนี่ยนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะคะ อันนี้อันละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เวลาปรับนะคะ ก็จะมีอยู่สามล็อกเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ยาวถึง หนึ่งพันยี่สิบเซนติเมตรได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะแถมไว้ให้นะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้มันก็จะต่อกับตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับนะคะ นี่นะคะ แบบเอียงไปเอียงมานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะแบบปรับลงนะคะ แล้วก็ปรับขึ้นเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นปรับเลื่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปรับขึ้นขึ้นลงลงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีอีกสามล็อกนะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ยาวถึง หนึ่งพันยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น วี อาร์ Box นะคะ อันนี้อันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ จะเป็น วี อาร์ Box ของไม่แท้นะคะ นี่นะคะ ใครอยากดูวิธีการสอนทำหรือสอนเล่นอะไรอย่างนี้ก็ไปดูใน YouTube ของช่องอื่นได้เลยนะคะ พอดีทางเราก็ยังเล่นไม่เป็นเนาะ เพราะใน YouTube สอนให้สอนละเอียดกว่าแล้วก็สอนให้ทำง่ายกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยนะคะ แอท คิว ยู จี แปดเก้าห้าหก เค นะคะ ไอ จี นะคะ เอาไว้ดูรูปสินค้านะคะ Bill underscore Squishy นะคะ Facebook นะคะ สุภพรวงศ์มณีปกรณ์นะคะ ค่าส่งลงทะเบียน สิบห้า อี เอ็ม เอ็น ห้าสิบ นะคะ รับโอนแต่กสิกรแล้วก็ Wallet นะคะ ไม่รับปอนอ อี เอ็ม เอ็น แล้วก็ไม่รับเติมนะคะ สำหรับใครมองไม่เห็นหรือมองไม่ชัดก็ดูใต้คลิปกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ